ดูแลรับผิดชอบจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษครับพลตรี
ครับ เรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 2เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเข้าประจำนะครับเบื้องหน้าผมจะได้นับ5นะครับเป็นการให้สัญญาณไปพร้อมกันนะครับ
ยันโต โห
3 2 1ครับ
ธิยา โม เล กยานัง ทิวัตโนเอวังตวะวิชโยโห หิจ สยเส เกสัพพะตัตตังสุมะคลังสุปะคาตโส ติตังสุเต ปัฏฐกิเน
เมืองจันทร์ นะครับเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งครับบันทึกภาพครับ1 2 3ครับ
ทั้ง ครับเครือข่ายโคกหนองนาที่ท่านจะได้นำนะครับสู่การ เยี่ยมชม
อันนี้เป็นผลผลิตที่เกิดจากที่ศูนย์แห่งนี้ทำเองครับ กิโลละ80 บาทครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ ผลิตภัณฑ์จากในกลุ่มนี้ครับ
ล่างไว้หน่อย
ถ้าโครงการนี้มัน สิใส่ก็ได้ครับมันใส่ก็ได้ มันต้องรอให้เขาเรียกว่าสารคาเนาะ อันที่มันไปติดตั้งเราเข้าไปนะครับ พอเรากันมันใส่เลยนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ อะไรนะ
น้ำหมักรสจืดค่ะ น้ำหมักรสจืด
อันนี้น้ำหมักรสจืดครับบำรุงดินนะครับ นอกจากใช้ในศูนย์แล้วนะครับ ก็ได้
ครับ EM อันนี้เป็น
อันนี้น้ำหมัก
EM
อะไร
ค่ะ
รสจืดรสจืดรสจืด
น้ำหมักรสจืดค่ะ
น้ำหมักรสจืด
ตัวนี้บำรุงดอกค่ะ
อ๋ออันนี้
ตัวนี้บำรุงดอกค่ะ
ไม่ทางกลุ่มเขาลืมสติ๊กเกอร์ อันนี้บำรุงดอก
ความสำเร็จ ครับเรียนเชิญนักเรียนได้นำเสนอครับ คุณครูครับได้นำ ผลผลิตของ โรงเรียนมามอบ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กับผม นายสุชาติปิ่นกา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1
ในการเตรียมพื้นที่ การลงมือปลูก การดูแลรักษา และการ
แต่เนี่ย เขาไม่ได้สนใจใครเลย เขาต้องดูถ้าจะถ่าย
ซึ่งใช้ในการที่ประกอบดินได้นะคะเวลาที่แบบเรา
ต้องให้เขาแห้งก่อนใช่ไหมครับ
ใช้แบบมือก็ได้ค่ะ
แล้วเราผู้ใดถือไม่ ไม่มาบอกเนี่ย ไม่มา
แม่น
เอา หน้า
เอาไหนทางนี้ครับ
ต้องมาอยู่ทางเดียวกัน เดี๋ยวไม่ได้รูป ปลานิลใช่ไหมครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุก
นี่จะมีแหนแดงนะครับเป็นสำหรับขยายพันธุ์ในพื้นที่ครับแหนแดงไมโครฟิล่าครับ
ครับ
เป็นแหนแดงที่มีคุณภาพ
อ๋อขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ไปทำน้ำอัญชันได้ครับ
เรามาทำอยู่ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่พวกเราใช้ในการอบรมใช้ในการประชุมเป็นประจำนะครับ
ผลิตภัณฑ์น้ำยาเนี่ยคุณมีน้ำยาขายอยู่ตรงนั้นนะคะ
บอกว่าเท่าก็ได้ครับ
ตัวนี้จะเป็น N70 ค่ะซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ปรุงข้นจะทำให้เหนียวข้นขึ้นค่ะ นี่คือน้ำหมักรสเปรี้ยวที่ เราได้หมักแล้วก็ได้แปรรูปมาเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ คือเอามะนาวมาดอง
ขายไม่ทันเลยครับ
ให้ขอบเสานี้นะครับครับบันทึกภาพครับ1 2 3ครับอีกหนึ่งภาพครับ1 2 3ครับ ครับผม
เอาผู้ซอยเข้ามา
ภาพเป็นภาพหลักนะครับ เขาบอกเราอยู่อยู่
ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ สอบเป็นภาษาไทย
เอาวิธีการที่ต้น
เดี๋ยวลืมก่อนเดี๋ยว
เจ็ดสามรถมีรถอย่าง
หวานมันเค็ม
เสียบปะครับกันเสียบไว้หน่อยครับ
อันนี้ขายหรือยังขายหรือยัง ขายแล้ว
ขายไม่พอขาย
ไม่พอขาย
แล้วทำไมเขาเป็นชิ้นนี้ทำไมไม่ เป็นยังเขาไม่เป็นก่อสิครับ
ค่ะอันนี้
บอเราไม่ได้
จากโรงเห็ดค่ะ
ยังไม่เห็นทั้งที่ต้น
เยอะอยู่ต่างหาก
ครับ
ตอนนี้เขาถึงยังไม่ครบ
ครับตอนนี้เขาลงถ้าอย่างนี้ก็ได้คือเราขยายได้ตลอดเลย
ตลอดเพราะว่า ขาดเครื่องอบเห็ด
ครับเมื่อวานผมมาดูอยู่ตอนนั้นใช้ถังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ออกมาได้เดือนครึ่งแล้ว
ครับ
แต่ตัวทำใหม่ยัง เปิดฟ้าเมื่อวาน
ครับครับครับ
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ก็คงจะออกดอก
ถ้าอย่างนี้จะขายได้เรื่อยๆครับ ส่งขายพวกเทคพวกไอ้ เครื่องดื่มเป็นกับแก้มได้เลยครับเนี่ย
มีออเดอร์แต่ว่า ออกว่าท่านครับ
เปลี่ยนอยู่นะโอเคไปขยายเฮ็ดอยู่บ้านครับ เฮ็ดอยู่บ้านเลยให้เขาส่งมาให้เขา ปรุง พาลูกปาดนี่ที่เป็นเลย
โอ้สำเร็จแล้วตัวนี้ มันสิเกิด
ลองแทน
กันนี่นอกก็ดีนอกใช้เราคนปลูกสมโบตะโกนอ่ะ ฮะ ท่านรองผู้ว่าอยู่ท่านรองผู้ว่า
ครับจะสีทับทิม
อ๋อดินเราปลูกได้อยู่นะ
ได้ครับรสชาติดีสีสวยเลยครับ
แล้วสมโบที่ปอกแล้วมีไหม
แดงเข้มเลยครับ
เอาแถวใต้นครศรีธรรมราช
ไม่ส้มโอที่ปอกแล้วไหนมีไหม
ครับน้องผมคนนครศรีธรรมราช
เลย
เกษตร
เลย มีหน้าพูดไม่ได้ เขาบอกพูดเสียงในทีมทำเป็นอ้ำอึ้ง คนตายมาจากตาย มันไม่ได้แรงตาย
ปอกแล้วบอก
ตีมัวกาซิ ลามาลากู พูดได้ไหม สายาวี ผมมาอยู่ใต้4 ปี
ฝั่งนี้มีปลูก
ถ่ายรูป
เราจะปลูกไหม
ขออนุญาต ยก
โอ้ โอ้พี่ยอดเพชรแข็งแรงเหมือนเดิมเลยเนี่ย เป็นยังมีเฉียงอยู่ เฉียงอยู่ครับเฉียงอยู่ครับ ครับ แม่ทำไมขยับไหม โอเคโอเค
กี่ปีได้กินหมากครับนี่กี่ปี
4 ปี 5 ปีได้แล้วครับท่านครับ
ปีที่5ที่ผมจะมา ทาน
พร้อมยังแมน
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ1 2 3ครับ อีกหนึ่งภาพครับ1 2 3ครับ
สวนส้มโอ
ของเมืองจันทร์เลยครับ
บันทึกภาพเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เอวเด้อ โอเคครับสวยๆแล้วครับกลับมาคืนนิดนึงครับครับสวยครับ พร้อมครับ ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับเรียบร้อยครับ
ไม่ทับก็ต้องว่าลอยไปก่อนเลย ดูหน้าไปก่อน
อยากให้ลองของศรีสะเกษครับ อยากให้ลองของศรีสะเกษ วันนี้ต้นนี้ที่เป็นต้นที่ชาวบ้านเขาเอาพันธุ์ดีมาปลูกมันก็อาจจะยังไม่ใช่พันธุ์ปัจจุบันครับ ต้นนี้ที่ท่านปลัดกระทรวงปลูกปีแล้ว
อันสิต้นไหน อันสิต้นโน้น อันนี้ปลัดเก่งครับ แต่ว่าปลัดอันนั้นยังอยู่ อ้าวนี่ครับ อ้าว
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ไหนท่านรองผู้ว่าอยู่ไหน ท่านรองผู้ว่า
ครับท่านรองผู้ว่า
ผักพื้นเมืองผักพื้นบ้านครับ อันนี้ใคร ท่านไม่ทำรถผมนะครับ มทบที่ท่านนะครับเป็นหนังสือทำไม